แม่ เราอยู่ช่อง Icezycream นะคะ ตอนนี้เราก็รอพี่ไอซ์ปลาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เขาปล่อยปลา ปลามันกระโดดมาถึงตรงนี้ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมอุ้ยมันกระโดดเหมือนโลปลาเลยอะเอ้ยใช่ค่ะพูดผิด เรารอพี่ไอซ์มาก่อน แล้วเราก็ถ่ายคลิปพร้อมกันนะคะ บ๊ายบายจ้า
1 hour later.
ไอมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะเสื้อม่วงค่ะไม่ใช่ครีมค่ะ
พูดอะไรดีคะเราก็มาดูปลานะคะ นู่นค่ะปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ปลากระโดดมากเลยค่ะปลากระโดดค่ะ
แบบโอ้โหเยอะ ไม่เคยเห็นแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะเขาปล่อยปลาค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
อยู่ตรงไหนคะ
เราไปดูงูพิษตรง ตามเรามานี่นะคะ นี่ค่ะเยอะมากเลยนะคะ ระเบิดลูกบอลเต็มเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสีฟ้า ไปเยอะมาก คือแบบอันนี้ต้นพริกนะคะถูก
พูดดังๆหน่อยสิคะ
อันนี้ก็คือดอกไม้ค่ะทำมา เป็นหมอน ถึงแล้วค่ะ สวยไหมคะ
ต้นอะไรคะ
ต้นอะไรไม่รู้แต่มันสวยมากเลย
ไปค่ะจับ
ว่าค่ะ
นี่เรามาถ่ายตรงนี้กันค่ะถ่ายเค้กกันค่ะ
ขึ้นคู่ไก่
เป็นท่าบ้างสิคะ เดี๋ยวจะยืนคู่
ก็แบบ
ค่ะ
ปลากระโดดเยอะมากเลยอ่ะ
นี่น้องตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากน้องตัวเล็ก
ต้นอะไรคะ
หอยจิ๋วอะค่ะ
นี่ลูกชุบโอ้ยลูกชุบค่ะลูกชุบ
ไม่ใช่ลูกชุบค่ะพริกค่ะ
อะไรคะลูกชุบพีชอะไรคะ
นี่มานี่ค่ะ นี่คือต้นมะยมนะคะต้นมะยมค่ะ
ใช่เหรอคะไม่ใช่มั้งคะเนี่ย
น่าจะไม่ใช่อ่ะอุ๊ยอันนี้หอยที่พี่ไอเห็นนะคะนี่ค่ะแต่หมดเลยค่ะนี่เห็นไหมตัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่ช่องโบนัสช่วยเลยดีค่ะ ช่องตัวเองก็มีอะ โอ๊ยขี้หมู
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เหตุการณ์เป็นยังไงคะเมื่อกี้
อันนี้ก็
เป็นอุบัติเหตุเจ็บเลยค่ะ
เจ็บนะคะ
เจ็บไม่มาเลยค่ะ
เจ็บ
นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ ไปค่ะเดินไป
เราไปดูต้นทางที่ใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยดกมากเลยอ่ะ
โอ้โห ทุกคน
มา อุ้ยขอแอบ sorry
อันนี้คือต้นหม่อนนะคะแล้วอันนี้คือต้นมะละกอ
เนี่ยต้นสูงจะไม่มีลูกแต่ต้นต่ำโอ้โห
สูงมากค่ะทุกคน
ลูกเยอะมาก
ไปค่ะ
ไปค่ะไปลง
ไปไหนเอาไปนู่น อุ้ยดูมะพร้าวดิ ถ้าเป็นบ้านเรานะเนี่ยเกลี้ยงหมดแล้ว
อืม
นี่เห็นไหมคะหัวมะละกออยู่ตรงเห็นแล้วค่ะ เรามาปีนต้นมะละกอกันค่ะ
ปีนเลยค่ะ
เฮ้ยมีที่นั่งด้วย
เหมือนจริง อะไรคะ
กลัวค่ะ
<laughs>
นะ
คะ
เขาจัดที่นั่งมาให้เราแล้วอ่ะเฮ้ย ช่วยด้วย
ถ่ายรูปปกนะคะถ่ายรูปปกกันหนึ่งสองสาม
เอาไปอ่ะ
ไปเลยค่ะไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อันนี้คือ เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็เยอะมาก พูดเยอะอ่ะ อันนี้ก็คือต้นพริกค่ะ
ไม่ใช่ต้นกะเพรา
เราจะเดินไปเลยเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
วิ่งมาเลยค่ะ
นี่เลยแล้วเธอต้องถ่ายคลิปให้ฉันด้วยนะคะกดใจด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
กดใจให้ด้วยค่ะ รถมาค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกันที่บ้านนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ
사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요.